อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามอะลาซัยยิดินาวะเมาลานามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะด ก็อีกประเด็นคำถามหนึ่งที่พี่น้องถามกันเข้ามาว่า อัลโลเทวัต มุรตัดสิ้นสภาพจากอิสลามไปนับถือ ศาสนาอื่นๆเนี่ย หลังจากนั้น พ่อแม่ของเขาเสียชีวิต ลูกที่ตกศาสนาไปแล้ว นะไปนับถือศาสนาอื่นแล้ว สามารถที่จะนำเบี้ยมาทำบุญทำนูรีบ้านเราก็เรียกว่านูรีปะมาตานี้ได้หรือไม่พี่น้องครับ ตรงนี้พี่น้องครับ อยากจะเรียนนำเสนอให้พี่น้องพิจารณาถึงสองกรณี หนึ่งถ้าหากว่าเบี้ยทรัพย์สินดังกล่าวนั้น ลูกเอามาให้เพื่อทำบุญพ่อแม่นี่เป็นเบี้ยที่ ผิดต่อหลักการศาสนาเช่นเบี้ยโทกเบอร์เบี้ยโทกหวย เบี้ยได้มาจากการพนันเนี่ยล้วนแล้วแต่ผิดต่อหลักการศาสนาอันนี้ก็ถือว่าไม่อนุญาต ประการที่สองถ้าว่าเป็นเบี้ยที่ลูกได้มาจากอาชีพที่สุจริต นะไอเรื่องบาปข้อตกศาสนานู่ไอนู่เรื่องนึงต่างหากพี่น้องครับแต่เบียร์นี่ที่เอามานี่เป็นเบียร์ที่ว่าตัดยางเบียร์แทงปาล์มเบียร์ทำงานรับจ้างก็แล้วแต่ นะอันนี้ก็ถือว่าสามารถที่จะ เอามานะ รวมนะทำบุญนะให้กับ พ่อแม่ ของเขาได้ นะเพราะบุคคลที่ต่างศาสนานี้ นะ ถึงแม้จะไม่ใช่ลูกชายดังกล่าวพี่น้องนะเขาก็เวลาเกิดการตายลงเนี่ยเขาก็มาทำข้าวด้วยบางทีเขาก็ให้เบี้ยทรัพย์สินดังกล่าวแก่ครอบครัวของผู้ตายอันนี้ก็ถือว่าสามารถที่จะ รับได้สามารถที่จะเอามากระทำนะ นูรีหรือทำผลบุญได้ ส่วนจะอับดอนจะดีแค่ไหนอย่างไร อันนี้ขึ้นอยู่กับระดับทรัพย์สินสมบัติเพราะฉะนั้นรับเอาไว้อันนี้ก็ถือว่าอนุญาตให้รับได้ นะก็ถือว่าพี่น้องคงจะ เข้าใจนะในประเด็นดังกล่าวถึงวัตถุประสงค์นะจากเรื่องดังกล่าว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ในเรื่องการทำบุญเนี่ย จะเอาฟาร์มบารอกันฟาร์มอับดอนคือเล้งที่มาก็คือต้องเป็นเบียร์ที่มีความบารอกัตเป็นเบียร์ที่มีความสิริมงคลนั่นยิ่งที่จะเพิ่มความอับดอนความประเสริฐในการทำผลบุญนะซอดากอฮ์หรือนูรีให้แก่มัยัตที่ล่วงลับไปแล้ว วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์